สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ กับครูจุ๋ยกินแซบแบบนัวๆนะคะ วันนี้นะคะจะพามาทำต้มยำปลาหมึกน้ำข้นค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ง่ายๆสไตล์ครูจุ๋ยค่ะ ไปค่ะมาทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ใส่เข้าไปเลยค่ะข่าค่ะ พริกนะคะพริกซอยค่ะ ใส่เข้าไปเลยจ้า ใส่ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้หอมๆนะคะ ตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ แบบง่ายๆด้วยค่ะ สไตล์ครูจุ๋ยว่ามีอะไรเยอะแยะค่ะ หัวหอมนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เพิ่มความอร่อยนะจ๊ะ เพิ่มความอร่อย กันเลิศๆอยู่เดสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยนะคะสิ่งที่มาเป็นต้มยำเลยนะคะ ก็คือว่าคนอต้มยำค่ะ คนอต้มยำตัวนี้นะคะเขาทำมาจากมะนาวแท้นะคะ แล้วก็มี น้ำพริกเผาในตัวนะคะ เห็ดฟางนะคะ ใส่เพิ่มความอร่อยเข้าไปเลยนะคะ เห็ดฟางเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ เห็ดฟางจ้า ถ้าบ่ใส่เห็ดฟางบ่เป็นต้มยำนะจ๊ะ รอให้เดือดแป๊บหนึ่ง เห็ดฟางแล้วกับปลาหมึกเลยจ้า หนวดปลาหมึกยั่วๆนะจ๊ะ แซ่บๆเลยค่ะ ปลาหมึกแบบเน้นๆใหญ่ๆเลยนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ อึบ ใส่เข้าไปเลยค่ะ จัดจ้าน จัดจ้านสะใจ เดี๋ยวเรามารอให้มันสุกก่อนเด้อค่ะ โอเค ต้มยำปลาหมึกแบบ เน้นๆเลยนะคะ เน้นๆเลยค่ะ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ แค่นี้พอค่ะ แค่มีคนอต้มยำก้อนเดียวก็เอาอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ แค่นี้แซ่บแล้วค่ะ คือความเปรี้ยวความอะไรพอดีละ เดี๋ยวลองซิมเบิ่งจักหน่อยกันเนาะ พอสุกแล้วเราค่อยเติมนมเข้าไป เอาซิมรส คือน้ำปลาพอดีแล้วก็ปลาหมึกนะคะ เป๊ะ เป๊ะมาก บอกเลย ปิดฝาจ้า รอสุกค่ะ เติมมะเขือเทศเพิ่มสีสันนะจ๊ะ เพื่อความสวยงามค่ะ ใส่นมจ้ะแม่ น่ากิน น่ากินอะไรอย่างนี้ แค่มีคนอต้มยำก็เอาอยู่แล้วนะคะ ความอร่อยเนี่ยไม่เคยแบบ รสชาติเป๊ะอีหลี เป๊ะแห้งเป๊ะเวอร์ เขาต้องมา เขาต้องมา สุดยอด เป๊ะ ต้นหอมจ้า เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า ปิดแก๊สจ้า ง่ายๆจ้า ใครทำก็อร่อยค่ะ บอกแล้วว่าใครทำก็อร่อย ไม่ต้องใส่อีหยังเลยค่ะ ไม่ต้องใส่อีหยัง แค่มีคนอร์ต้มยำนี่ก็เอาอยู่แล้วค่ะนี่ เป๊ะเวอร์จ้า เป๊ะเวอร์ ทำง่ายมากเลย แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ไม่ได้ใส่อะไรเลย ความเปรี้ยวพอดีแล้วนะคะ ของเราพอดีแล้ว ไม่ต้องเติมอะไร เติมแค่น้ำตาลนะคะ นิดเดียวแค่นั้น สำหรับคนไม่ชอบแบบตัดหวานก็คือพอดีเป๊ะนะคะ เห็ดฟางจ้ะแม่ เห็ดฟางจ้ะแม่ เสร็จแล้วเด้อค่ะ น่าทานบ่ค่ะ ง่ายๆนะคะ ขั้นตอนง่ายๆ ง่ายแฮงหลาย แค่มีแค่คนอร์ต้มยำแค่นั้นค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้เลย แบบนี้เลย ซดน้ำโกกๆ แบบนี้บ่ต้องไปร้านดอกเด้อ ต้มกินเองก็ได้ แซ่บ หนวดดูหนวด เขาต้องมา น้ำเลือด น้ำข้น แซ่บแฮงหลายค่ะ แค่มีคนอร์ต้มยำก้อนเดียวนะคะ ก็เอาอยู่แล้วค่ะ ยังไง มื้อนี้กะขอลาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ